กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
แล้วแต่ละ
เนาะ
อยู่มาชูลาลูลาลูมาไม้
มีท่าอะไรมาใหม่วะ
อ่ะหมองพูดเลย
ได้เหรอ
เออพูดเลยกูว่า timing กำลังดี
ได้แหละเดี๋ยว พี่ว่าเออพี่ว่าจะพี่พี่จะพัก
อ่าฮะ
เออพี่ พี่คิดแล้วแหละว่าเออพี่ให้แบบ อยากให้ลุงมันหวังอะเออแบบไฟเอาไฟแรงๆมาดีกว่าพี่อะไม่ไหวแล้วแบบ คือด้วยที่แบบเล่นมาหลายปีไหม พี่แบบอาจจะเหมือนเองไงเองก็เล่นเพื่อนพี่เองน่าจะแบบพอๆกันแหละแต่พี่แบบด้วยที่แบบ เล่น gameplay แก๊งมัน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 มานานอะ แบบนานจนแบบรู้ว่าว่าแบบมันมันจะไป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 ยังไงต่อ ต่อให้เริ่มต้นใหม่อะไรก็ ก็แล้วอะแบบ ก็ยังก็ต้องรู้ว่าเออ gameplay มันเป็นอย่างเงี้ย พี่เลยเออรู้สึกว่าเอ็นเอียนแบบ แม่มันไม่ค่อยมีกระจิตกระใจ ต่อให้แบบมีแต่มันก็ถูกนะเวลาเล่นกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ แต่แบบ พอมามานำพาดแกงอะแล้วมันแบบ เออพอกลับวนกลับมาแบบพาดแกงปุ๊บรู้สึกว่า มันมันมันยังไม่ได้อะ แต่แต่พี่ก็แบบเออไม่ได้ไปไหนก็ด้วยความผูกพันของพวกเราอะอะไรเงี้ยพี่ พี่ก็ ก็อยากอยากลอง แบบไปเป็นตำรวจดูอยู่ ก็ไม่ออกไปไหนก็เอออย่างน้อยแม่งยังได้เจอพวกเองอยากได้เจออยากได้ลุงอยากได้เจอไอ้โต้อยากได้เจอทุกคนอยู่คนที่แบบไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่ แต่ถ้าแบบเออมันพอเล่นเล่นตำรวจได้สักพักมี feel อยากเล่นต่อพี่ก็มาต่อคิวต่อได้แบบมันก็อาจจะจะได้มีไฟแบบคนใหม่แบบว่าเออฝีมือตกอะไรเงี้ย อันนั้นมันก็ เรื่องของอนาคต
อืม
เดี๋ยวพี่อยากให้พี่ลุงคุยอ่ะเออก็ก็เป็นห่วงเรื่องนี้แหละเรื่องความสัมพันธ์กับของเราอะไรเงี้ยแต่พี่พี่พี่ก็เตรียมใจไว้แล้วแหละว่า พี่พี่คิดไว้ดีแล้วว่า ไม่ต้องห่วงเว้ยเรื่องเรื่องเรื่องอย่างเงี้ย ต่อให้แบบพี่ออกไปแบบความแบบความสัมพันธ์เราแม่ง เชื่อดิแม่ง ยังอยู่อยู่ที่น่ะไม่ได้ไปไหนอ่ะ มันก็ไม่ได้จะหายหรอก
อืมแล้วบอก
แค่นะเออพัดแก๊งอะไรเงี้ยเราเราพี่ก็ต้องลดลด ใจลุงไอ้ลุงกับเองจะได้โฟกัสมากขึ้น
ต้องบอก ต้องบอกงี้ว่าคือไอ้หม่องอ่ะมันไม่หายไปไหนหรอกเพราะมันไม่มีเพื่อนโอ้ยมันพูดกูกูอยู่เมื่อวานอ่ะ มันก็มีแต่พวกเรานี่แหละที่เป็นเพื่อนจริงๆกับมัน มันก็เลยบอกว่าเออมันไม่หายแน่นอน อะไรประมาณนี้แต่แค่แบบ อ่ะไอ้เจ้าเดิมออกออกก่อนได้ไหมครับ เอาไว้ขอคุยส่วนตัวแป๊บหนึ่งได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใคร
ดูดิ
ใครไอจัว
ผมผมผม
อ๋อไม่ได้
อ๋อไอ้เจไดเฮียควายเอ้ยกูก็นึกว่าคนที่ให้ปูนกูเมื่อวาน
ใช่ไหม
อ่านะต่อเลยก็คือ
เออเข้าใจอยู่พี่
เออนั่นแหละมัน
อืม
มัน กูก็พูดให้มันคิดหลายๆรอบแล้วแหละกูก็เลยบอกว่า เออนั่นแหละว่าลองคิดดูก่อนถึงวันที่สิบหกอ่ะ ถ้ามันยังแบบ feeling เดิมอยู่แล้วถ้าจะต้อง ออกจริงๆอ่ะก็ค่อยเป็นวันนั้น แต่ก็คืออยากให้บอกไว้ก่อน
ตัวเองตัวผมเองมันก็มันก็ก็ฝืนมาฝืนมาเพราะว่า ผม เรียนมาไม่เลิกมาไม่ก็กลับมาแบบลูปเดิมอะไรเงี้ยแม่งมันก็รู้สึกแบบ
เออ แม่ก็ก็รู้รู้อยู่แหละเราก็เคยคุยกันแหละอะไรพวกเนี้ยเออเข้าใจแหละ
อืม
เออ
ผมก็เหมือนเดิมแหละผมไม่อะไรหรอกผมก็เข้าใจ
กลับมาไหมไอ้
นั่นแหละนั่นแหละผมเคารพการตัดสินใจอยู่ละก็ชิวๆอ่ะ อย่าคิดเยอะ
ก็เอาเป็นว่ากูถือว่าขอถึงวันที่สิบหกก่อนละกันรอบอดบอกบอสรามอีกทีนึงเพื่อมึงจะแบบ ลุงผมเปลี่ยนใจแล้ว ก็ยังแอบหวังแหละแต่ก็รู้แหละคำตอบมันจะเป็นยังไงแต่ก็รอถึงวันที่สิบหกแหละ ว่า
อืม
อาจจะแบบภาพเห็นไปมากขึ้นฝืนๆไปก่อนแล้วกันช่วงเนี้ย
ได้ลงได้
เออ ทีนี้ก็จะได้มีคนสร้างบ้านไว้รอไงเข้าไปยิงอย่างเดียวสบายใจ
อืม เอองั้นมึงก็ฟาร์มรอนะถ้างั้นอ่ะ
ได้ตอนเล่นไม่มีปัญหาหรอก
ก็ จากเป็นผบตดก็ต้องเป็นเด็กเดินนะบอกก่อน
ได้ผมก็ไม่ละไรผมก็นั่นแหละมันมันก็นุกดุกอ่ะผมรู้รู้อยู่
อืม นะก็นั่นแหละ
เนี่ยพี่ เออนั่นแหละ ถามเข้าใจผมผมเข้าใจมาสักพักแล้วตั้งแต่ที่เราคุยกันเมื่อนานมาแล้วล่ะเออ
อืม แต่พี่ก็เออ
รู้อยู่ละ อ่ะ
ด้วยความแบบความรับผิดชอบพี่แม่งอาจจะแบบไม่เท่าตัวเองอะไรเงี้ย
ไม่ให้ผมก็เอาเอาเอาตอนที่ผ่านมาที่แบบแซวพี่อะไรต่างๆคือแซวเล่นนะเออแซวไปงั้นอ่ะไม่ได้คิดอะไรหรอก
เข้าใจจริงๆอ่ะถ้าแซวแบบเออพี่รู้ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนนะถ้าแซวพวกพี่ฮึดสู้แน่นอนแม่งอันนี้ฮึดสู้จริงว่ะ
ใช่ เออเออ
ทุกวันนี้แบบแค่แบบ ที่ลาไม่พ่อแม่มาบ้างไม่สบายบ้างอะไรเงี้ย คิดไปสักพักแล้วไม่ มันก็นอนไม่ค่อยหลับหรอก ก็คิดเรื่องนี้แหละเรื่องห่วงเป็นความแบบ จะยังไงให้แบบ อยากให้แบบ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของแม่งมัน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 กลายเป็นจางหาย แต่คิดไม่ดีแล้วแหละว่า เออพี่พี่ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก
มันก็ไม่จางหายหรอกอย่าไปคิดเยอะเลย
ก็แค่ อืม
มันต้อง feeling
มัน
ก็
แบบเสียมา
จนกว่าจะ
ก็ที่เป็น
โคตรเว้ย
ก็ที่เป็นห่วงก็ก็ที่เป็นห่วงคุยกันก็แหละก็เพราะเป็นเรื่องนี้แหละ
เออ
อืม
เป็นห่วงเรื่องเดียว
ต้อง feeling แบบเสียมาโคตรอะที่ออกจากแก๊งไปยังไงให้เหมือนอยู่ในแก๊งเหมือนเดิมก็อย่างนั้นแหละ
เออ ไม่ไม่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นน้องทุกคนหรือใครก็ตามจะเป็นคนเก่าคนใหม่คนอะไรที่มันรู้จักแล้วต่อให้มันออกไปผมก็เหมือนเดิมนะผมเหมือนเดิมเสมออะแบบ นั่นแหละผมจะไม่เหมือนเดิมก็แค่ตอนผมตายอะแค่นั้นแหละ
เออใช่เหี้ย มันจะเป็น feeling นั้นมากกว่า
แล้วเจ้าเป็นเลยนะ แล้วเจ้าตาไหลเหรอ แล้วเจ้าตาไหลเหรอต่อ
ปาโปคี ดูตรงละ นั่นแหละก็ตามนั้นให้
อืม
กูอยากให้มึงมาบอกไอเลี้ยวมากกว่ากูบอกเอง
เฮ้ย
เออ
ไอ้หมองจะฝึกงานด้วยใช่ไหมใช่ไหมเห็น
โอ้โห
ยัง
ไอ้ ก็เลยอันนี้
อืม พอดีอ่ะนั่นแหละก็เอามานั่นแหละตามมึงอะ
โดนละ
เจอกันบ้าง มึงตีหมายังไงให้เหี้ยโตะไอ้เหี้ยว่องตายวะ
มันกัดเป็นยาเมา
เฮ้ยพี่ พี่หมองอะไรอ่ะ ไม่ใช่
อ่ะไม่มีอะไรแล้วอันนี้เรื่องสัมภาษณ์คนก็ไม่มีแล้วเรื่องไอ้หม่องก็จบแล้ว รอ
ไม่แล้วพี่พี่พี่หว่องคือจะไปเมื่อไหร่เนี่ยหรือรอคนรอมีคนก่อนหรือไง
รอก็ได้
สิบหกสิบหก
อ่าได้ถ้างั้นก็รอคนก่อน เฮ้ยไอ้แค่นี้มัน
เอ้า เปิดอีกทีนะเว้ยพี่ทำทำไมอ่ะ
สะเล้าสลือนะ
ไอ้ที่มาสร้าง story แบบไหนวะไอ้เหี้ยเอาปล่อยหมาปล่อยมาฆ่า
หม่องไปเป็นตำรวจแล้วเหรอเพื่อน
เออสนอเรียกร้อง
แล้วตอนใช้คำว่าอะไรนะ เราเรียกต้อง
เออ แต่พอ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 บอลอดบอกว่าเนี่ยหัดคู่หู ให้ลั่นหน่อยไอ้พวกโจรพวกอะไรเสื้อเสื้อเหลืองอนาคตมันเดี๋ยวมันกำกำลาบไง
อืม
จากนั้น
เหี้ย กูว่ากูกูว่านะก่อนที่มึงจะเจอกูอ่ะมึงเจอคนอื่นลืมอ่ะกูดูทรงละกูเห็นอ่ะกาลาดกลางอ่ะแยกย้ายแยกย้ายอยู่นั่นอ่ะ
โหลุงแม่งจะแปดร้อยละ
ไม่ก็มีพวกคนเลวไงไอ้เหี้ยกูนึกว่าใครที่ไหนไอ้สัตว์อาเธอร์
เออนั่นแหละ
คาริโอนา
มันก็ โน้ มันมันมาแนวไหนนะไอ้เหี้ยแบบนี้แม่งไม่น่ารักเลยแค่เขาพูดตรง
ไม่แต่ ไม่แต่ว่าผมโทรไปหาละ
ๆมันว่าไง
เขาบอกเขาเข้ามาเรียนเฉยๆเขาบอกอย่างเงี้ย
นั่นแหละมันไม่ควรเลยไอ้เหี้ยเรื่องนี้แม่ง
ไม่แต่ผมไม่แต่ผมไม่รู้เขา เรียนในที่นี้คือเขาประเภทไหนไงแบบหาแบบ
ถามไปโบถามเนี่ยนายก
กวนตีนคนหรืออะไรหรือหรือไง
ขนาดไหนครับ หนักไหม
ใครอ่ะ
ไอไอตัวร้ายมาแล้วอ่ะ
ไอ้พวกคนเลวไงพวกคนเลวไงคนเลวมาแล้วน่ะ
เออ
ใครวะ
ที่เขาที่มีวลีเด็ดสวัสดีครับคนเลวมาแล้วอ่ะ
อ๋อมึงไม่อยู่นี่หว่าพี่อโลพี่อโลนอยู่เห็นพี่อโลนลงมาอยู่ที่
เออที่เขาห้ามกันกาลาดกลางอ่ะ
ไอ้กระลาดมังกรแดงนู่น
แบนแบนไปแล้ว
ลบนะครับ
มึงเต็มเดี๋ยวเปิด ปิดปีไวลิละ
ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้มันแล้วเมื่อกี้เสียงมันกระตุกนะเกี่ยวกับคนไหมน่ะ
อ้าวแล้วแล้วตอนนี้คือต้องอะไรให้เพื่อนยืนยันเหรอพี่โบหรือว่าอะไร
หยอกหยอก จะอยู่แต่ถ้าเซิร์ฟมันมันเต็มแล้วก็เปิดปิดไง
อ๋อ
รันจัดรันจัด
ก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้เหรอเปลี่ยนเป็นยืนยันหรือว่าอะไรหรือว่าปิดไปก่อน
ด่วน
เพราะว่า
หาทำนะครับพวกใจเอชเอ็มดีครับพวกลุงโฟงลุงโฟกอ่ะ
โอ้มึงมาค้นมาไอ้เหี้ย มึงจะเจอรูปควยกูอ่ะมาเถอะไอ้เหี้ย
อย่าครับเหม็นนะเล็กเล็ก
ไอ้เหี้ยมาค้นเลยแต่
ไอสัตว์ ซี เอ็ม ดี ไหมล่ะเช่ใน AirDrop ใน AirDrop โดนเขาตีเป็นร่วงเป็นมะม่วงเลยใช่
โคตรกากอะอะไรตีเดโมตีกระจายอะไรอ่ะโอ้เสียใจ
มันโหดไอ้เหี้ยมันโหดไอ้สัตว์
มันโหด มึง
โหดหรือ
มึงดูภาพเขากับภาพเราไอ้เหี้ยเปิดมาแม่งเขา
โหดหรือกาก
อ่ะกูอ่ะ
ตีหัวเราแปดคนเจ็ดคนไอ้เหี้ย
อ่ะกูว่าน้องน้องน้องแต่ละคนกูมันก็มีฝีมืออ่ะ
เออแม่งโดนแบบรูปหายเลยอ่ะไอ้เหี้ยหน้าหน้าไฟอ่ะ
มันฟาดเป็นมะม่วงเลยไอ้เหี้ย
ไอช็อตไอช็อตนั้นอ่ะผมมาตีผมดึงเจ้าดึงดึงจังหวะออกมาใช่ป่ะแล้วผมก็กลับไปตีไปไปตีปุ๊บ
ความเพิ่งเหิมเปล่าลุงเขาเหิมไปเขาก็ตียังไงก็แตก
เออ
อ่ะมันตายปุ๊บภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพกวาดไปปุ๊บตายหมดเลยสามคน
เขา
เออมันโหมันโหดจริง
เขาเขา
ถ้าถ้ารอดจากนายกได้ก็คือโหดจริงๆแล้วกูมองแค่เนี้ย
เออแต่ผมแต่ผมว่าฝั่งนู้นเขาสไตล์แบบมันสายมั่นใจด้วยแหละสายแบบ สายแบบชุบ
โอ้
เดิมพันอ่ะ
บันดีชุบบันดีชุบบันดีเข้าใจปะเออ
เขาเล่นเดิมพันบ่อยนะเขาอยู่เดิมพันทุกวันเลย
เออ ใช่ใช่ก็ถึงบอกไงว่าโหดจริงไอ้เหี้ย
เออใช่ไง แบบเขากล้าตีกล้าที่อะไรหมดเลย
มันตีแทนคุณเป็นลูกเลยอ่ะ
น่ะ ไอ้มันติ่มละอยู่แต่กับเมียไอ้นี่เนี่ย
โอ้ย
เอาเอาง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเป็นมึงเมื่อก่อนน่ะมึงก็น่าจะเป็นคนที่ลงไปนอนกองเหมือนกันนะ
แล้วมึงก็จะเป็นคนที่ร้องด้วยมึงเชื่อกูไหมไอ้เหี้ยว่ามึงจะเป็นคนที่บอกว่าไอ้เหี้ยนี่ไอ้นี่มีของชัวร์เงี้ย
โอ้
กูเชื่อเลย
ผมบอกเลยผมบอกเลยผมไม่ได้แผ่วหรอกแต่เจอแต่ละคนแม่งเหมือนพวกปีศาจอะมาเล่นกับปีศาจอะ
อ๋อเออใช่แม่ง
นั่นแหละดูส
ไม่ได้แผ่วไม่ได้
โหดมาก
ดูสไตล์ก็รู้แล้ว
อะไรเลยเหมือนเล่นแบบอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ดูสไตล์ก็รู้แล้วว่าเขาเป็นสายแบบแบบ training อ่ะเออ
นั่นแหละ แต่ยี่สิบแล้วนะครับอัปเดตให้นายกฟังเผื่อไม่รู้ยี่สิบนะครับ
ยี่สิบ
อะไรนะ
ยี่สิบแล้วครับยี่สิบแล้ว
ตอนยี่ห้าเหรอตอนยี่ห้าเหรอครับ
ครับก็รอก่อนผมกำลังเคลียร์คนอยู่เนาะเออรีบ
หลุดเลยอ่ะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
รีบแน่เมืองยังไม่ถึงอาทิตย์ไอ้เหี้ยจะเอายี่สิบห้าตลอดก็เกิน
อะไรครับคุณเหนือยี่สิบห้าแล้วคุณยังยี่สิบทุเรศ
โอ้โห
อะไร ก็ผมเคลียร์ให้อยู่ครับเห็นไหมเนี่ย
อะไรครับแต่แต่สล็อตผมยี่สิบห้าก่อนเพื่อนนะ
สัมภาษณ์ทุกวันเนี่ย เออเอาคนเข้ายี่สิบห้าได้ก่อนนะ
ก็เลยครับคือคือมันไม่มีผมแล้วมัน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 แบบเหลวแหลกกันเหรอครับหรือไง
ไอ้ก็ผมก็ทำอยู่เห็นไหมล่ะ
คือมันไม่มีคนบ่นแล้วคน
ไม่ใช่ผมไม่ทำ
มันไม่มีคนบ่นไม่มีคนบ่นไง
ก็เหลียวเหลียว ไงมันไม่มีคนบ่นแล้วมันเหลียวแหลกกันเลยเหรอครับ
ก็เนี่ยกูมาบ่นแทนมึงเนี่ยไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหาย
เถียงไง
นั่นแหละก็มาแล้ว
แต่แต่ว่าต้องให้พี่โบบ่นไว้ยมันดูแบบอันนี้ดีอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ
ไม่อยากให้แบบไม่อยากขาดอะกลัวมันบ่นอะไรเงี้ย
มันมันดูแบบ
ไม่แต่เดโมเดโมนี่มันมันโหดกว่า
ใจครับพวกบารมีไม่ถึงอ่ะต้อง
โอ้โห
มันโหดกว่าไอ้พวก
สงบเสงี่ยมตัวเองมั่ง
โอ้โห
รันทูเวิร์บอีกนะผมบอกให้นะ
ครับ มึงรู้ยังว่าวินวินจะมานี่
เออให้มันมาก็เยอะไอ้ที่นี่มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวมา
ไม่เดี๋ยวมันสร้างมันจะสร้างแก๊ง
แกงชื่อ
ไม่รู้
อาร์เอสไว้
มันบอกว่ามันมันเอามันน้องมันโดนใช่ไหมมันก็เลยว่าเดี๋ยวเอออาจจะมาเล่นที่นี่ด้วยก็แบบมาสร้างสร้างไว้อะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้ยาก แต่มึงก็ต้องไปถามมันส่วนตัวเองนะว่ามันจะสร้างชื่ออะไรกูก็ไม่รู้ แต่ว่าไอ้กะทิบอกว่าจะมาอยู่กับเรากูก็งงเหมือนกันว่าสรุปยังไงก็ไม่รู้
รันทูเวิร์บนี่โหดเหรอโหดนะ เวเวลาเล่นพวกงัดร้านงัดอะไรช่วงแรกๆอ่ะ คือเอาง่ายๆถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไม่ได้จัดตี้อ่ะถ้าเกิดเราถ้าเกิด
มาเลยมาเลย welcome welcome
เราไม่ได้จัดตี้คนไฟ
คนกำลังจะเต็มละ
ไม่สล็อตสล็อตเมืองไม่พอดิเฮีย
แรงๆอ่ะ ก็มีแต่คนบ่นอ่ะว่าโดนอ่ะ
แปดร้อยพอละไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหาย
เข้าใจใช่ไหม
เยอะเกินอ่ะแบบ
คือเขาเขา
ไม่รอ
ร้อยกี่ชั่วโมงเนี่ย
คนเยอะ
แต่แต่ด้วยความที่เขาสไตล์แบบเขาจัดตี้มา
พี่โบ
นอนไม่ได้นอนอ่ะ
ทุกร้านด้วยแหละมันเลยโหดกว่ามันเลยมันเลยมันเลยโหดด้วยแหละ
แยกย้ายฟาร์มดีกว่าเดี๋ยวต้องส่งของรู้แล้วยังเนี่ยของส่งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่อันไหนโหดผมก็บอกว่าโหด
เออว่ะผมยังไม่ได้ดูเลย
เออ
ไม้
ผม
ส่งตามบ้านนะครับ
เหล็กอย่างละพัน
ผมไม่
อย่าให้ต้องบ่นเยอะเดี๋ยว
สองนะ
อคติอยู่แล้วผมอะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
แถบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง
แถบสิบปูนยี่สิบ เงินสี่แสน ฟาร์มเลยก่อนที่จะไม่ทัน
ฮะ
โอ้ยี่สิบน้อยไปรุ่นนี้มันตั้งห้าสิบแล้วสมัยผมอยู่ตั้งห้าสิบ
โอ้
โอ้ทั้งเงินทั้งไม้เหล็ก
นะ ไหลน้อยจังโอ้เหม็นชิบหาย
อะไรอะไร
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ